หนาบดิ มาดิ
นอนมีสัตว์อย่ารังแกเขาไอ้เหี้ยเขาเพิ่งมา
หนาไป หนาไป มาดิมาดิ มาดิ มา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวไอ้โนนไอ้เหี้ยใหญ่กว่า
มาดิมา
มาดิ
มาดิ
เหี้ย
มาดิ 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 มาดิ
เฮ้ยเมืองไทยเอาหัวรับดิเฮ้ยไม่เอาหัวรับอ่ะ
มาดิ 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 มาดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาดิ มาดิ มาดิ
เฮ้ยนนนนต่อยท้องดินนนนต่อยท้องดิ นนต่อยท้องดิ
มาดิ
นนต่อยท้องดินน
มา
เฮ้ยเฮ้ย
มาดิ มาดิ มาดิต่อยท้องอ่ะต่อยท้องก่อนมาดิ
ต่อยท้องต่อยท้องใส่สูตรแล้วดิเอาหน้ารับอ่ะ เอาต่อยท้องแล้ว
มาดิ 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 มาดิ
ไอเอิร์ธ มึงยืนทำเหี้ยอะไรอ่ะ อ๋อ
มาดิ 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 มาดิ
ฮะโดนโดนท้องอะไรนะพี่ เมืองไทยบอกสูตรแล้ว เฮ้ยนมต่อยท้องดินมต่อยท้องดิเยี่ยมแพ้เลยนนไอ้เหี้ย
มาดิ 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 มาดิ
โอ้ยเฮ้ยสู้แล้วเว้ยสู้แล้วเว้ย
มา มาดิ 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 มาดิ
โช
โชว์สายตา
จะตายเหี้ยอะไรอ่ะ
นี่ไงสายตา